เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมา เป็นวันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปด วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดงานบุญใหญ่ พิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ภายในเกศดอกบัวตูมองค์พระประธาน ณ ห้องแก้วสารพัดนึกสอง และเป็นวันแรกของการเปิดใช้ห้องแก้วสารพัดนึกสอง โดยภายในงานบุญได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโว เป็นประธานสงฆ์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์
เป็นตำแหน่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และมีท่านเจ้าภาพสาธุชนเดินทางมาจากหลายจังหวัดเข้าร่วมพิธีกรรมในครั้งนี้
ลุก นี่เราเลือดจะแห้ง จะแข็ง
ซึ่งทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายและใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่ง
สร้างบารมีไปยาวนาน
เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ในพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ภายในเกศดอกบัวตูมองค์พระประธาน ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย จากนั้นผู้แทนคณะสงฆ์และเจ้าภาพได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ เพื่อน้อมนำประดิษฐานภายในเกศดอกบัวตูมองค์พระประธานทั้งสององค์ พระบรมสารีริกธาตุที่ทุกท่านได้อัญเชิญส่งต่อกันนี้ จะรับไปประดิษฐานภายในเกศดอกบัวตูมขององค์พระประธาน ห้องแก้วสารพัดนึกสอง และองค์พระประธานประดิษฐานณมหารัตนวิหารคต องค์พระทั้งสององค์นี้จะประดิษฐานเป็นหลักเป็นประธานในการประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้น เมื่อใดก็ตามที่มีงานบุญใหญ่ต่างๆเกิดขึ้น ณ ศูนย์กลางพิธีแห่งนี้ องค์พระประธานที่ทุกท่านได้ร่วมกันสละทรัพย์ที่หามาได้ยากนี้ร่วมกันสร้าง จะได้รับการกราบไหว้บูชาจากพุทธบริษัทสี่ จากทั้งสี่ทิศ และพลานิสงส์ก็จะบังเกิดขึ้นแก่ผู้เป็นเจ้าของบุญตลอดต่อเนื่องอย่างยาวนานเช่นเดียวกัน ภาพบรรยากาศงานบุญในห้องแก้วสารพัดนึกสอง เต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ ทุกท่านได้น้อมใจไว้กับพระบรมสารีริกธาตุ อย่างความปลาบปลื้มปิติใจ ในการนี้หลวงพ่อทัตตชีโวท่านประธานสงฆ์เป็นตัวแทนของคณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่าน อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานภายในเกศดอกบัวตูมองค์พระประธาน ห้องแก้วสารพัดนึกสอง และองค์พระประธานมหารัตนวิหารคต ซึ่งเจ้าภาพผู้ร่วมเป็นเจ้าของในการสร้างบุญขององค์พระประธานนี้ ผลบุญนี้จะเพิ่มพูนขึ้นทับทวี พร้อมกันนี้หลวงพ่อทัตตชีโวได้นำอธิษฐานจิตเพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จ จากนั้นคณะสงฆ์พร้อมด้วยสาธุชนได้ประกอบพิธีอัญเชิญองค์พระประธาน เวียนประทักษิณรอบมหารัตนวิหารคต มีสาธุชนร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก องค์พระประธานจะประดิษฐานไว้ ณ มหารัตนวิหารคต เพื่อให้สาธุชนได้กราบไหว้บูชาสักการะ และเป็นองค์พระประธานในการจัดงานบุญในพิธีกรรมต่างๆ เป็นองค์พระประธานที่งดงามสมส่วน เป็นรูปกายของผู้รู้ซึ่งเปี่ยมไปด้วยอานุภาพอันยิ่งใหญ่ สายสิญจน์มงคลยึดโยงของสาธุชน ให้มุ่งตรงต่อพระรัตนตรัย เชื่อมโยงทุกดวงใจสู่ผู้รู้ ผู้บริสุทธิ์ องค์พระประธานสมบูรณ์พร้อม บังเกิดขึ้นด้วยความศรัทธาเลื่อมใสของสาธุชน ทั้งภายในและต่างประเทศ ได้รับเชิญเวียนประทักษิณรอบมหารัตนวิหารคตชั้นหนึ่ง ทุกย่างก้าวของสาธุชนที่ร่วมประกอบพิธี สร้างมหาปิติปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง ภายหลังจากประกอบพิธีเวียนประทักษิณได้ประกอบพิธีวางพวงมาลัยสักการะพระประธาน โดยมีพระภาวนาธรรมวิเทศ ภูเบศชานาพินโย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ ทุกท่านรวมใจปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายใจให้สะอาดหยุดนิ่ง บริสุทธิ์ ตามเสียงหลวงพ่อธัมมชโย ท่านประธานสงฆ์นำกล่าวคำอธิษฐาน เป็นผังสำเร็จของชีวิต พร้อมทั้งนำพวงมาลัยสักการะหน้าองค์พระประธาน ตามด้วยท่านเจ้าภาพน้อมนำพวงมาลัยวางบนแท่นตามลำดับค่ะ
ปลื้มปิติใจมากๆเลยนะคะ ที่หลวงพ่อทั้งสองท่านเมตตาให้แบบว่าได้มาร่วมพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในครั้งนี้นะคะ เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มาบรรจุพระบรมสารีริกธาตุองค์พระประธานทั้งสององค์เลยนะคะ เป็นบุญพิเศษปลื้มปิติใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาร่วมพิธีในวันนี้นะคะ มาจากประเทศนอร์เวย์ค่ะ บุญแบบนี้นะคะไม่มีที่ต่างประเทศเลยนะคะ ก็ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่ได้มาร่วมบุญ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะ เห็นองค์พระที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็รู้สึกแบบ ทำให้เรานึกถึงองค์พระได้ใสสว่างมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เรา อยู่ในบุญตลอดเวลา แล้วก็พยายามแบบว่า ให้ให้เราเนี่ยคือได้อธิษฐานจิตวางผังให้เราสำเร็จทุกอย่าง เอาบุญน้อมบุญทุกบุญนะคะ มาฝากลูกประธรรมทั่วโลกด้วยนะคะ แล้วก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยค่ะ